วันนี้ก็จะได้ปลาแห้งนะคะ เป็นปลาทะเล ปลาช่อนทะเลอบแห้งนะคะ ทุกคน พอดีส่งไปให้ญาตินะคะทำสดใหม่นะคะ ทุกคน ส่งไปให้ญาติต่างจังหวัดนะคะ ทุกคน สดเลยนะคะ ทุกคนราคาไม่แพงค่ะ แล้ว ร้านร้านนี้เขาขายส่งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทำหน้าทานค่ะ มีน้อยหน่า มีน้อยหน่าที่ซื้อกับคุณยายมานะคะ แล้วก็มีพุทราความใหม่เขานะคะ ความสะอาดนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องอบ เอ่อ เครื่องใหญ่นะคะทุก เขาได้มาสองอันนะคะ มันม่วงนะคะ ส่วนใครสนใจจะสั่งปลาสั่งได้นะคะ ทุกคนปลาแห้งนะคะ ส่งให้นะคะ ทุกคน ใหม่ๆสุดๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็จะได้ปลาแห้งนะคะ เป็นปลาทะเล ปลาช่อนทะเลอบแห้งนะคะ ทุกคน พอดีส่งไปให้ญาตินะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องมือ เอ่อ เครื่องอบเขาอะทันสมัยมากนะคะ ทุกคน ไม่มีแมลงวันตอมนะคะ ดูดูนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ นะคะทุกคนอันละสิบบาทนะคะ แต่ก็ทำทำดีมากค่ะทำสะอาดมากนะคะทำดีทำน่าทานแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน ค่ะ มีน้อยหน่า มีน้อยหน่าที่ซื้อกับคุณยายมานะคะ แล้วก็มีพุทรา มีน้อยหน่า มีน้อยหน่าที่ซื้อกับคุณยายมานะคะ แล้วก็มีพุทรานะคะ พุทราไอช็อกโกแลตนะคะ ทุกคน วันนี้โลร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคน ดูนะคะ อันนี้เป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านอร่อยเหมือนกันนะคน เพราะว่าของเขาขายปริมาณเยอะนะคะ ทุกคน มีตู้อบตู้เก็บของนะคะ ของเขาอย่างดีนะคะ ทุกคน ดูนะคะ ทั้งหมดสี่โลนะคะ อยู่ในถุงทางโน้นอีกนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกล้วยหอมนะคะ ที่วันนี้ที่จะได้ทานนะคะ ก็มี มีนี้ แล้วก็มีของชอบเลยค่ะทุกคนสดใหม่นะคะทุกคน ส่งไปให้ญาติต่างจังหวัดนะคะทุกคนค่ะ มีน้อยหน่า มีน้อยหน่าที่ซื้อกับคุณยายมานะคะ แล้วก็มีพุทรา มีน้อยหน่า มีน้อยหน่าที่ซื้อกับคุณยายมานะคะ แล้วก็มีพุทรา อันนี้เป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ร้าน ร้านนี้เป็นร้านขายส่งนะคะทุกคน เขาทำแบบใหม่ๆ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ สะอาดมากนะคะทุกคน สดเลยนะคะทุกคน ราคาไม่แพงค่ะ แล้ว ร้านร้านนี้เขาขายส่งนะคะทุกคน นี่นะคะ ทำหน้าทาน แล้วก็มีขนมที่ชอบนะคะทุกคนนี่ขนมนี่เลยนะคะ ลืมถามเขานะคะว่ามากเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะทุกคนดู ดูความสด แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องมือเอ่อเครื่องอบเขาอะทันสมัยมากนะคะ ทุกคน ไม่มีแมลงวันตอมนะคะ ดูดูนะคะ ความสดใหม่นะคะ ทุกคน ส่งไปให้ญาติต่างจังหวัดนะคะ ทุกคน เขาได้มาสองอันนะคะ มันม่วงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดมาได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะทุกคน ความใหม่เขานะคะ ความสะอาดนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องอบ เอ่อ เครื่องใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เขาเรียกว่าขนมอะไรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้เป็นไส้มันม่วงนะคะ ทุกคนทำจากมันม่วงนะคะ ได้มาสองอันค่ะทุกคนนะคะทุกคน เขาทำสดๆส่งใหม่ทุกวันนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะร้านนี้นะคะ สดเลยนะคะทุกคนราคาไม่แพงค่ะ แล้ว ร้านร้านนี้เขาขายส่งนะคะทุกคน นี่นะคะ ทำหน้าทานนะคะทุกคน เขาทำสดๆส่งใหม่ทุกวันนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะร้านนี้นะคะ ทั้งหมดสี่โลนะคะ อยู่ในถุงทางโน้นอีกนะคะทุกคน แล้วก็มีกล้วยหอมนะคะ ที่วันนี้ที่จะได้ทานนะคะ ก็มีมีนี้คน พวกของเขาขายปริมาณเยอะนะคะ ทุกคนมีตู้อบตู้เก็บของนะคะ ของเขาอย่างดีนะคะ ทุกคนดูนะคะ ทุกคนนี่ นะคะ อร่อยมากนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนก็อร่อยมากเช่นกันค่ะ ไม่แพง สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดมาได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะทุกคน ความใหม่เขานะคะ ความสะอาดนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องอบ เอ่อ เครื่องใหญ่นะคะทุก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ นะคะทุกคนอันละสิบบาทนะคะ แต่ก็ทำทำดีมากค่ะทำสะอาดมากนะคะทำดีทำน่าทานแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องมือเอ่อเครื่องอบเขาอะทันสมัยมากนะคะ ทุกคน ไม่มีแมลงวันตอมนะคะ ดูดูนะคะความ แล้วก็มีของชอบเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนอันละสิบบาทนะคะ แต่ก็ทำทำดีมากค่ะทำสะอาดมากนะคะทำดีทำน่าทานแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน คน เขาได้มาสองอันนะคะ มันม่วงนะคะคน พวกของเขาขายปริมาณเยอะนะคะ ทุกคนมีตู้อบตู้เก็บของนะคะ ของเขาอย่างดีนะคะ ทุกคนดูนะคะเขาเรียกว่าขนมอะไรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้เป็นไส้มันม่วงนะคะ ทุกคนทำจากมันม่วงนะคะ ได้มาสองอันค่ะทุกคนมากเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนดู ดูความสด แล้วก็มีของชอบเลยค่ะทุกคน ทั้งหมดสี่โลนะคะ อยู่ในถุงทางโน้นอีกนะคะทุกคน แล้วก็มีกล้วยหอมนะคะ ที่วันนี้ที่จะได้ทานนะคะ ก็มีมีนี้คน พวกของเขาขายปริมาณเยอะนะคะ ทุกคนมีตู้อบตู้เก็บของนะคะ ของเขาอย่างดีนะคะ ทุกคนดูนะคะ มากเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนดู ดูความสดนะคะทุกคน เขาทำสดๆส่งใหม่ทุกวันนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะร้านนี้นะคะ ทำสดใหม่นะคะ ทุกคน ส่งไปให้ญาติต่างจังหวัดนะคะ ทุกคน ร้าน ร้านนี้เป็นร้านขายส่งนะคะ ทุกคน เขาทำแบบใหม่ๆใหม่ๆสดๆเลยนะคะ สะอาดมากนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านอร่อยเหมือนกันนะ เขาได้มาสองอันนะคะ มันม่วงนะคะทุกคนอันละสิบบาทนะคะ แต่ก็ทำทำดีมากค่ะทำสะอาดมากนะคะทำดีทำน่าทานแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน ส่วนใครสนใจจะสั่งปลาสั่งได้นะคะ ทุกคนปลาแห้งนะคะ ส่งให้นะคะ ทุกคน ใหม่ๆสุดๆ ส่วนใครสนใจจะสั่งปลาสั่งได้นะคะ ทุกคนปลาแห้งนะคะ ส่งให้นะคะ ทุกคน ใหม่ๆสุดๆร้านนี้เป็นร้านขายส่งนะคะ ทุกคน เขาทำแบบใหม่ๆใหม่ๆสดๆเลยนะคะ สะอาดมากนะคะ ทุกคนความใหม่เขานะคะ ความสะอาดนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องอบ เอ่อ เครื่องใหญ่นะคะทุก